ขั้นตอนการ promote domain controller เครื่องแรกบน Windows Server 2012 นะครับ ในเวอร์ชันของ 2012 นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำสั่ง DC promo เหมือนกับ Windows Server เวอร์ชันก่อนหน้านะครับ เราสามารถใช้หน้าจอ Wizard เพื่อติดตั้งตัว Domain Controller แล้วก็ Configuration ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการโปรโมตตัว Domain Controller นะครับ เราจะต้องตั้งค่า IP address ให้เป็น Static IP นะครับ โดยการระบุ IP address ลงไปใน Network Adapter Card ในตัวอย่างนี้นะครับ เราได้กำหนดเครื่องนี้นะครับ ให้มี IP เป็น 192.168.1.1 นะครับ แล้วก็ DNS server นะครับ ก็ให้ชี้ไปที่ 192.168.1.1 ก็คือเครื่องตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่หน้า Server Manager นะครับ แล้วก็เลือก Add Role and Feature ครับ คลิก Next ไปเลยนะครับ ในส่วนของ Role ครับ ให้เราเลือกหัวข้อนี้ครับ Active Directory Domain Service นะครับ หรือ ADDS เมื่อเราเช็คบอกแล้วนะครับ จะมี Dialog ขึ้นมาถามให้ Add Feature นะครับ ให้เรากด Add Feature เข้าไป คลิก Next ไปครับ จากนั้นกด Install ได้เลยครับ หลังจากติดตั้ง Role เสร็จแล้วนะครับ หน้าจอนี้นะครับก็จะแสดงข้อความตรงนี้นะครับ Promote this server to a domain controller หรือถ้าสมมุติว่าเราได้เผลอปิดหน้าจอ wizard นี้ไปนะครับ คุณสามารถไปที่ notification ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือก Promote this server to a domain controller ลิงก์นี้ครับ ก็จะได้หน้าจอสำหรับการ config เพื่อ โปรโมตตัว Domain Controller ขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราโปรโมท Domain Controller เครื่องแรกนะครับ ให้เราเลือกตัวเลือกนี้ครับ Add a new forest นะครับ ในช่อง root domain ก็ให้ใส่ domain ที่เราต้องการโปรโมทขึ้นนะครับ ในตัวอย่างนี้เราใช้เป็น domain.local ครับ จากนั้นคลิก next ไปนะครับ ระบุ password สำหรับการกู้คืน Directory Service ครับ แล้วก็คลิก next ไปครับ ในหน้านี้นะครับ เขาจะแจ้งว่า DNS Server Role นะครับ ไม่ได้ถูกติดตั้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากการ promote domain controller เสร็จ ตัว DNS Server เนี่ย เขาจะถูกติดตั้งแล้วก็สร้างโซนสำหรับตัว domain ที่เราจะทำการโปรโมทขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ดังนั้นหน้านี้เราคลิก next ไปได้เลยครับ ชื่อ NetBIOS นะครับ NetBIOS สำหรับ Domain Name ควรจะตั้งให้เหมือนกับตัว domain ที่เรากำลังจะโปรโมทขึ้น ตัวอย่างเช่นเรากำลังโปรโมท domain .local นะครับ ชื่อเราก็คือชื่อ domain แล้วก็มี .local ดังนั้น NetBIOS ก็ควรเป็นคำว่า domain เช่นเดียวกัน เพราะเมื่อ user ทำการ sign in นะครับ เขาจะสามารถ sign in ได้ 2 ทางก็คือ user @sign แล้วก็ domain .local หรือถ้าเขาไม่ใช้ @sign นะครับ เขาก็จะใช้การ sign in แบบ NetBIOS ก็คือชื่อ NetBIOS นะครับ domain ตามด้วย backslash ตามด้วย username ดังนั้นถ้าเกิดว่า user เขาใช้ชื่อ domain เหมือนกันทั้ง 2 แบบก็คือ NetBIOS แล้วก็แบบ @sign domain นะครับ จะเป็นผลดีก็คือให้ user สามารถ sign in แล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าเราตั้ง NetBIOS ไม่ตรงกับชื่อ domain name นะครับ ก็จะเกิดความสับสนว่าเมื่อ user sign in นะครับ ก็จะต้อง sign in เป็น @domain แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการ sign in แบบ NetBIOS นะครับ เขาก็จะต้องมาจำชื่อ NetBIOS อีกว่าชื่ออะไร ดังนั้น NetBIOS ตรงนี้ก็ควรจะตั้งให้ใกล้เคียงหรือให้เหมือนกับตัว domain ที่เรากำลังจะโปรโมทนะครับ จากนั้นคลิก next ไปครับ Path ในการเก็บตัว Database Log File แล้วก็ sysvol นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ตรงนี้เราคงไว้ที่เดิมครับ แล้วก็คลิก next ไป next ไปเลยครับ Prerequisite check นะครับ ก็จะทำการตรวจสอบว่าเครื่องนี้สามารถ promote domain controller ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลักษณะของการ warning นะครับ เรายังสามารถโปรโมทขึ้นไปได้ แบบนี้นะครับ warning สีเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น critical เป็นเครื่องหมายวงกลมกากบาทสีแดงนะครับ จะไม่สามารถโปรโมทได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าผ่านนะครับ ให้เรากด install ได้เลยครับ หลังจากเครื่องทำการ config เสร็จนะครับ ก็จะ restart อัตโนมัติ แล้วก็สามารถ log on เข้าสู่ระบบ domain ได้ทันทีเลยครับหลังจาก restart นะครับ เครื่องก็จะเข้าสู่ระบบการ log on แบบ domain ทันทีเลยครับ สังเกตได้ว่าการ log on จะเป็นแบบชื่อ NetBIOS domain นะครับ ตามด้วย backslash แล้วก็ username ดังนั้นตรงนี้ให้เราพิมพ์รหัสผ่านเพื่อ log on เข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้มาตรวจสอบเครื่องมือที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตรง Tool นะครับจะมีเครื่องมือ Active Directory ปรากฏขึ้นมานะครับ ส่วนที่เรามักจะใช้กันบ่อยก็คือ Active Directory User and Computer ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการเกี่ยวกับ User แล้วก็ Computer Account จากนั้นนะครับ ตรวจสอบที่ DNS ครับ ตัว DNS ก็จะถูกสร้างโซน เกี่ยวกับตัว Domain Controller ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว Local Server นะครับ ก็จะเปลี่ยนแบบ Workgroup เป็น domain นะครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้เราได้ใช้งานในระบบ domain เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือการ promote Domain Controller เครื่องแรกนะครับ บน Windows Server 2012 ครับ